ใครเป็นแบบเล็กบ้างตอนเช้าขึ้นมาไม่มีเวลาที่จะทานข้าวเลย เวลาเร่งรีบต้องไปทำงาน แต่ก็หิวกลัวเป็นโรคกระเพาะเล็กก็ไปเจอตัวนี้มา มันดียังไงรู้ไหมคะ ปกติคนเราอะต้องได้รับโปรตีน ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม ยิ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายแบบเล็กนะคะ อย่างสมมติน้ำหนักตัว หกสิบ กิโลกรัมอย่างเงี้ย เราต้องได้รับโปรตีนอย่างน้อย สี่สิบแปด กรัม แล้วในนี้นะคะ ในซองหนึ่งนะคะ เขามีโปรตีนถึง ยี่สิบ กรัม แล้วก็มีทั้งหมด ห้ารสชาตินี่คืออร่อยมาก ร้อยนิดๆ แต่ว่าอิ่มแล้วได้ประโยชน์ ทำไมเล็กถึงคิดว่าอันนี้มีประโยชน์รู้ไหมคะ มีผงผักถึง ยี่สิบ ชนิดเลย มีโปรตีน ยี่สิบ กรัม มีหลายรสชาติ มีถึง ห้ารสชาติ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย แคลต่ำด้วย มีคอลลาเจนจากเนื้อปลาด้วยนะคะ แล้วก็มีโปรไบโอติก วิตามิน และก็แร่ธาตุด้วยค่ะ นี่ข้างในเขาจะเป็นผงๆอย่างนี้นะคะ เขาบอกให้เติมน้ำถึงเนี่ยขีดตรงนี้ อันนี้จะเป็นรส double มัทฉะช็อกโกแลต ใครชอบมัทฉะนะ ต้องลอง เล็กก็เป็นคนชอบมาก แล้วขนาด สี่สิบ กรัมนะคะ แต่โปรตีนถึง ยี่สิบ กรัมกันเลย เขามีบอกแคลด้วยนะคะเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แคล จะเติมน้ำเย็นก็ได้นะคะ หรือน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ทั้งนั้น ยิ่งเป็นน้ำเย็นนะ อร่อย จริง ทานมาแล้ว ละลายน้ำเร็วด้วย เออ พกสะดวกด้วยค่ะ แล้วเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า <laughs> ไม่ค่อยชอบทานข้าวกับคนอื่นเนี่ยค่ะ แบบต่อคิวนานแล้วรออาหารนานมากหาโต๊ะก็ไม่ได้ อะไรก่อน เดี๋ยวขอดมกันนะ หอม อืม เขาจะมีมูสลี่กรอบๆด้วย อร่อย ใครสนใจนะ เขาตอนนี้เขามีถึงห้ารสชาติเลยนะคะ อร่อยมาก แล้วตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะคะ ห้าซองเนี่ย ห้าร้อยนิดๆเอง สนใจพิกัดตะกร้ามุมซ้ายมือล่างกดตรงนี้ได้เลยนะคะ